สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
ว่าพรุ่งนี้นะครับขอให้พี่น้องเก็บรวบรวมข้อมูล
ครับจาก UDD news นะครับ ลุงอยู่บ้านอยู่ที่ซอยหลังแฟลต
มีใครบ้างนะครับ
ดินแดงนี้ใช่ไหมครับ
ซอยแสงอุทัยทิพย์
มีใครบ้าง
ครับผม
ที่ได้รับบาดเจ็บ
เอ่อลุงได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับลุงช่วยอธิบายหน่อยครับ
มีใครบ้างที่ได้รับความเสียหาย นะครับเมื่อ
คือก็ได้ลบ จากควัน
เก็บข้อมูลนะครับรวบรวมพี่
แก๊สน้ำตา
ครับ
น้อง
แล้วก็
ได้แล้วนะครับช่วยจดชื่อ
ตอนนี้ลุงช่วยเหลือเด็กที่โดน
นะครับจดชื่อเบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับ
ไล่ยิงมา เมื่อคืน
ครับ
วันอังคารนะครับวันอังคาร
ให้ไปหลบอยู่ในซอยที่บ้าน
ครับ
ผมวรชาติอัศริกนะครับจะลงไปยังพื้นที่
แล้วก็ให้มันไปหลบกันอยู่ในซอยที่บ้าน
มา
หาน้ำหาท่าให้เขากินกัน
พาพี่น้องที่ได้รับผลกระทบหรือความเดือดร้อนหรือได้รับความเสียหาย
ครับ คิดว่าคอฝอทำรุนแรงไปไหมครับ
ไปแจ้งความนะครับที่สอนอ
รุนแรงเกินไปเลย
ครับผม
ดินแดง หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่แจ้งความที่สอนอดินแดงแล้ว
ที่ คอฝอยิงแก๊สน้ำตานี่ชาวบ้านแถวนี้รู้สึกกันยังไงบ้างครับ
เราได้รับบันทึกประจำวันแล้วเราได้รับเอกสารมาแล้วนะครับ
ก็เดือดร้อนกันทุกย่อมย่า
จะทางมูลนิธิประสานวัฒนธรรม
เนี่ยอย่างทางด่วนนี่ก็โดน
นะครับองค์กรสิทธิมนุษยชนจะประสานไป
ครับ
แก๊สน้ำตา อย่างบ้านนี้ก็โดนแก๊สน้ำตา
ยังกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรม
แล้วเด็กสี่เดือน
เพื่อที่จะเชิญกรมคุ้มครองสิทธิตัวแทนกรมคุ้มครองสิทธิลง
เด็กสี่ขวบก็โดนแก๊สน้ำตา
ครับ
มายังพื้นที่
ครับ
แฟลตดินแดง
แล้ว
มาพบกับพี่น้องที่ได้รับความเสียหายและที่ไปแจ้งความมาเพื่อที่จะมาดูว่า
เอ่อมีใครได้โดน ลูกหลงกระสุนยาง ได้รับบาดเจ็บอะไรมีไหมครับ
มีเมื่อคืนช่วยไปสามคน
พี่น้อง ที่ได้รับความเสีย
สามคน
รถพยาบาลเอารถเรียกรถพยาบาลมาเอาไปสามคน
หายหรือได้รับผลกระทบมีใครบ้างและเสียหายอย่างไร
ครับผม แล้วคือได้รับบาดเจ็บใช่ไหมครับ
นะครับเมื่อทราบแล้วเนี่ยจะได้
ได้ไปรักษาอะไร
โดนที่แขนที่ขาคน
นะครับจะได้
อ๋อ
ให้กรมคุ้มครองสิทธิ์
แล้วที่หลังสองนัด
ครับ
เด็ก
รวบรวมนะครับรวบรวม
มาจากมาจากไอ้สมุทรปราการ
รายชื่อรวบรวมความเสียหายแล้วไป
ไม่ใช่เด็กดินแดง
ครับ
ประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะ
แล้ว คิด ยังไงครับที่มีม็อบในตรงนี้
ให้กรมคุ้มครองสิทธิของกระทรวงยุติธรรม
ลุง
เยียวยาหรือชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่แบบ
ม็อบเขาม็อบเปล่าๆเขาก็ไม่มีอะไรหรอกเขาตำรวจไม่มากวนไม่อะไร
ครับ
ดินแดง
ถึงเวลาเขาก็ไป
ครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะครับ
ครับ อ่าครับ
เคอร์ฟิวเขาก็กลับกันหมด
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
ครับ
เพราะตำรวจมายิงเขาหรืออะไรเขาถึงใจนั่นน่ะ
ช่วยกันรวบรวม พี่น้องใครบ้างที่ได้รับความเดือดร้อนใครบ้างที่ได้รับผลกระทบ
ครับ อ่า เมื่อวาน เป็นวันที่น่าจะรุนแรงที่สุด ใช่ไหม
เมื่อวานรุนแรง
ใครบ้างที่ได้รับบาด
ครับเมื่อวานน่าจะรุนแรงที่สุด
เพราะตำรวจตาม
เจ็บ หรือได้รับความเสียหาย
ตามจิกไปตลอดเลยไงไล่ยิงไปตลอด
รวบรวมข้อมูล
ครับ
นะครับรวบรวมข้อมูล
บางวันที่ตำรวจเข้ามาในซอยนี้ลุงได้ช่วยไล่หรือเปล่าครับช่วยหรือว่าให้
ไม่ได้ ไล่ช่วยเอาเด็กออกไป
รวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ให้เด็กหาช่องทางให้เด็กมันหนีออก
แล้ว วันอังคารเย็น
ครับ
ให้หนีจากตำรวจไปได้
ผมจะผมวรชาติอัศริกหรือที่ทางอดิศรเขาตั้งให้ชื่อว่าเป็นบาบูที่ดินแดงจะพาพี่น้องไปยังสอนอดินแดงเพื่อไปแจ้งความ
ครับ แล้ว คอฝอเข้ามาเข้ามาทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมากขึ้น
มีเมื่อคืนนะมาก
ลงบันทึกประจำวันและรับเอกสาร
ครับผม
แต่ก่อนก็ไม่เคยเข้าเดี๋ยวเมื่อคืนได้เข้า
เพื่อจะ ประสานไปยังกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมให้ลงมาดูแล
เข้าเลยใช่ไหมครับ ครับผม